สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม มื้อนี้เอายางออกมาปาครับยังมื้อแลง ร้านชูการยางเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฝนตกครับมื้อนี้ บ่อยากพากแห้ง <laughs> โอ้ย อุกขาดพ่อพี่น้องเอ้ยฝนตก โอ้ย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  ว่าน่ะยางเก่ายางใหม่มีหมดนะครับเนี่ยร้านสู้การยาง ว่า นี่แหละครับ อ่าอ่า โอ้น่ะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือผม ของเพิ่นดูครบครับผมผ่านไปผ่านมาเส้น แยกเขื่อนอุบลรัตน์สายเขื่อนอุบลรัตน์นะครับไป มาจากขอนแก่นเลี้ยวเข้ามาครับ เส้นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมผลปน้องบัวลำพูนะครับผม เอ่อรถกับผ่านไปผ่านมาหลาย ล้อยางเก่าเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นนก โอ้ งามงามครับ โอ้ยฝนตกอะตกคักตกแน่พี่น้องเลย แต่มันตกได้ตกดีครับ สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็ มาตั้งเสียนน้อยสุดจนฮอดเสียนใหญ่สุดหมดละ ร้านชูการยางนะครับผม ผ่านภาษาท้องถิ่นอยู่นี่นะครับบริเวณท้องถิ่นนี่ก็ว่าหลักหา หลักสี่หลักหานะครับผมวันนี้เอายางมาปาถึงมาปามาเปลี่ยนครับผม ส่วนสร้างมันกำลังเฮ็ดอยู่ เครื่องใหม่เครื่องมือรถน้อยรถใหญ่เขานี่เมื่อนะครับเขียนนี่ ไม่อยากพลาด เออปั๊มลมใหญ่ตึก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  เออ มันก็ เบิดเท่านั้นแล้วเนาะครับผม สุดยอดสุดยอดครับ เออ มานั่ง เรียนอยู่เพียก่อน <coughs> ยางเก่ายางใหม่มีเหมือนครับผม มือสอกมือสองซื้อไปใส่รถอีต๊อกรถอีแท็กนะครับผมมีหมดครับผมเนี่ย ราคาเป็นกันเอง ผมก็เอายางนะวันนี้แหละครับไปใส่เพราะได้เรียน นะครับ พูด นี่ห้องน้ำห้องในตอนรับลูกค้านะครับผู้ปกครองหอควาย พีระมิดหยังของเพื่อนพุ่น ก็วันได้มีแล้วฝนตกได้ตกดีนะครับ ตกคักตกเนี่ย วันรถเมียก็เลี้ยงไอ้ไห้เลยบัดนี้ ลูกใส่เกียร์พระว่าเนี่ยมันขั้นยังเลี้ยงเนี่ย อ่า มันช่วงเวลา เร่งด่วนนะครับมันที่ห้าโมงแล้วนะครับผมมันก็ พระเจ้าก็ออกกะเลิกกะเลิกเวียนเลิกหยังก็บึนวันบึนวันนะครับ เจ้าไปข่อยมาเจ้ามาข่อยไป สารพัดสารเพกันนะครับผม พอเที่ยวยางออกมาคำเนี่ยมันบ่แม่นหยังเนี่ยรถเขาใส่งานซัวเขาที่เขาเขามาจอดเนาะครับ โอ้ยบ่อยากพลาด กูได้สิบล้อตั้งแต่เนี่ยฟ้าไปอัดน้ำหน้ามั้งในคันเนี่ยพวกน่ะเหยียบอยู่บ่น่ะเอ้ยพ่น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  ฟาดโธ่ อัดน้ำหน้าบ่ โอ้ อันจอดอยู่นี่ก็มันรถผู้เว้านี่เองนี่ล่ะนี่ตันมือเกือกนี่บังทัศนวิสัยเพิ่นอยู่นี่ เอาเบิ่งได้พี่ก็ได้นะครับผม เอ้ยบ่อยากพากนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งยางมันครับมันเป็นยางมันโอ้ บ่อยากพากนะครับมันยางสี่เส้นเนาะ อันนี้ก็มียางรถไถนะครับยางรถไถล้อหน้ารถไถนะครับ สร้างมันกำลังแกะยางบ่ เปลี่ยนยาง มันมีอันดอกยางดีๆกัน เส้นนี้มั้งเนาะหัว ปะเส้นหนึ่งเส้นส้มใส่สิปะเส้นนี้เลย อ่า ซูมซูมนี่นั่นเป็นยางรถไอ้ไอ้บิ๊กไบค์แล้วนี่เปลี่ยนดอกเพราะว่ามันเป็น หน้ายางเป็นหน้ายางบิ๊กไบค์แล้ว นี่ยางไม่เอามาเปลี่ยนนะครับผม สองเส้นนะครับเป็นสองเส้นเอามาเปลี่ยนใส่กันนะครับเปลี่ยนสองล้อเปลี่ยนล้อนี่กับล้อนี่นะครับผม เปลี่ยนให้ให้สร้างมันเฮ็ดนะครับ เออคักเกือบอยู่ <laughs> เออนะครับเออสร้างมันก็ รอถ่ายจนมืดจนดำคือว่านะ สุดยอดเลยนะครับผม อืมเอ้าไม่หยังเลยนี่ ฮะ เมียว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 พูดอ่ะ เงี้ยงมาที่นี่ ปาดโทษ โอ้ยตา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 ย เมียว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  เออพูดโดดไม่แล้วพูด พูด เอาเอา เมียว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  เออพูดพูดพูด เออก็หูอยู่เลยว่าแมวนะนะ กูบ่ได้ว่าหมาได้แมวคักที่นี่ <laughs> อืม มีแมวสองตัว กำลังเป็นตาหักนะครับผม ยางเก่ายางใหม่มีเบิดหม้อศอกหม้อไส้ครับมีเบิดครับผม ร้านปลายาง นะครับผม ราคาเป็นกันเอง อ่าเดี๋ยวเพิ่นกำลังสีแล้ว อ่านะครับ อืม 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 เออ อืม เออ โอเคนะครับผม กำลังงัดยางงัดยาง ถือว่า เป็นเกร็ดความรู้เนาะครับผม เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับผม อ่า อืม โอ้ แต่มันใส่ไม่เล็กงัดคือเก่านี่ตายห่าเลย <laughs> อืม อ่านะครับเพิ่งขีมบอกกำลังสิออกนะครับผมมา หยุดพอโอกาสมาตั้งนี้อ่า ปั๊มสวรรค์กับปั๊มล่มเพิ่นนี่เด้อ ยางอันนี้มันยางใหม่ๆนะครับยางนี่ยางใหม่ ถ้าเมื่อเมื่อตอนผมมาเมื่อนั้นนี่ยางเต็มประตูสั้นนะครับอันนี้ก็คนก็มาเปลี่ยนหลายนะครับผม เปลี่ยนหลายทุกมื้อ นะครับ ตอบธุรกิจนะ อืม อันนี้สร้างไงมันมาแล้วบัดนี้ อ่านะครับ เออ พี่น้องฟ้องปลายเอ้ยฝน อ่ารถเกี่ยว บ่ล่ะ เออไปไหนเนาะไปเกี่ยวเขาทางไหนเนาะพุ่น ฝนฝนฝน ตกเลยตกดีแท้ๆครับผม สุดยอดครับสุดยอด อืม อ่า <laughs> เออตัวนี้ก็นอนบ่ สนใจพาสนใจเนียนเลยตัวนี้ นอนอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นรถน้ำมันนะครับผมไปแล้ว รถวิ่งมาขาดสายนะครับเสร็จนะครับผมเดี๋ยวขอจบไปสำนี้นะครับสวัสดีครับ